Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยายเรื่องนี้กันเลย Secrecy ลับรักนะครับผมตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ดีฟแล้วก็แต่งโดย Ex-SoulL นะครับหรือว่าผู้แต่งเขาจะแทนตัวเองว่า SoL นั่นเองนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะแนะนำให้ได้อ่านกันเนาะ มีตอนพิเศษอยู่ทั้งหมด 4 ตอนนะครับ แต่ว่าในเล่มเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่าน NC แบบแซ่บๆมันๆเนี่ย อันนี้เรื่องนี้ไม่มีนะครับ อันนี้ขอผ่านไปก่อน แต่ว่าคือเขาไม่ได้กันนะ คือเขาได้กันเยอะมากๆด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มี NC แบบละเอียดถี่ถ้วนอะไรมาให้อ่านแบบแซ่บเวอร์เวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะเข้มข้นมาก อย่างชื่อเรื่องเลยนะครับ ลับรักนั่นเองเนาะ ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นความรักลับๆของซูเปอร์สตาร์ซึ่งก็คือพระเอกของเราน้องปินนั่นเองครับ เรื่องนี้เนี่ยนายเอกได้กินเด็กนั่นเองเนาะ คือก็แอบแซบอยู่ดีอยู่ ปินเป็นนักร้องชื่อดังนะครับ เป็นนักร้องวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงมาก อายุยังน้อยอยู่เลย ก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะ ก็นั่นแหละครับ คนวัยเพิ่งจบทำงานนะเนาะ แล้วก็ส่วนฝุ่นที่เป็นนายเอกก็เป็นรักลับๆของน้องปิ่นนั่นเองครับ คือว่าเรื่องนี้มันจะเป็นความที่แบบว่าฝุ่นเป็นคนที่ทำงาน จะเรียกว่าเด็กขายก็ได้ แต่ว่าเป็นเด็กขายที่ดูมีระดับอะครับ เพราะว่าเขาเกริ่นมาประมาณว่าจะเป็นเอเจนซี่สำหรับจัดหา partner ให้กับคนมีชื่อเสียงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนักการเมืองประธานบริษัทว่ากันไปใด ๆ นะครับ ซึ่งก็คือจะจัดหามาให้ แล้วก็ฝุ่นก็คือหนึ่งในเด็กตัวท็อปเลย เราก็เปิดเรื่องมาปินก็มาได้ทำความรู้จักกับฝุ่นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ยเรื่องจะ skip ไปแบบไกลมากก็คือ 2 ปีต่อมาเลยแบบที่ไม่ได้เกริ่นถึง 2 ปีระหว่างนั้นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างก็คือ 2 ปีต่อมา ฝุ่นกับปินเนี่ยเขาก็เป็น partner กันนะครับฝุ่นก็จะอยู่ที่คอนโดของปินแล้วปินก็จะกลับมานอนที่คอนโดนี้แต่ปินก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างหรอกนะเพราะเป็นนักร้องที่ดังมากไงครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตทัวร์ร้องเพลงทำงานออกรายการอะไรแบบนี้เยอะแยะมากมาย ซึ่งทีเนี้ยมันก็จะทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่ค่อยได้เจอกับปิน แต่ว่าเวลาเจอกันเขาก็จะได้กัน ซึ่งเขาก็จะบอกในเนื้อเรื่องว่าเขาได้กันเฉยๆ ประมาณนั้นฝุ่นก็ทำหน้าที่อย่างดี ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปินกับฝุ่นจะมีความ moment เหมือนคู่รักอะไรแบบเนี้ยครับ แต่ว่าฝุ่นก็ต้องตระหนักว่าเฮ้ยเราต้องห้ามรักกับลูกค้านะมันเป็นกฎของบริษัท เพราะเดี๋ยวสัญญาหมดแล้วก็ต้องแยกออกจากกันไป ไม่มีพันธะเกี่ยวข้องใด ๆ กัน แต่จริง ๆ แล้วอ่ะปินก็แอบชอบฝุ่นครับ อันนี้คือในเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าฝุ่นก็ไม่คิดว่าปินจะอะไรกับตัวเองขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่ามันก็จะมีเหตุการณ์ครับ moment ว่าปินทำงานจนเข้าโรงพยาบาลนะฝุ่นก็ไปหาที่โรงพยาบาลตอนที่ปิน บินไปทำงานที่ต่างประเทศก็จะมีวิดีโอคอลหากันคุยกัน แล้วก็ฝุ่นเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมากนะครับปินชอบกินอาหารฝีมือของฝุ่นมาก ตอนที่ปินจะไปต่างประเทศเป็นเดือนเดือนใช่ไหมครับ ก็บอกกับฝุ่นว่าเห็นว่าฝุ่นชอบทำขนมก็ลงคอร์สทำขนมให้สมัครให้คือออกเงินค่าทุกอย่างให้นะครับ จริงๆ ฝุ่นไปเรียนทำขนมไทยเพราะว่าปินชอบกินขนมไทย ก็จะมีความ give กับ take กันไปมานะครับ เป็นแบบ moment moment เยอะมาก ช่วงแรกๆก็จะเป็น moment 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 นะครับ ไม่ได้มีดราม่าอะไร แต่มันก็จะมีหน่วงๆนิดหน่อย คือจริง ๆ เรื่องนี้จะมี 2 คู่ มีคุณกันกับบลูด้วยบลูเป็นเพื่อนของฝุ่นที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ คือตึกเนี้ยมันเหมือนเป็นตึกของบริษัทเนี้ยเนาะ แล้วก็จะมีไปมีฟิตเนสบลูกับฝุ่นก็ได้มาเจอกันคุยกัน ซึ่งคุณกันก็คือเจ้าของบริษัทของปินนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรหรอก ของบลูกับกันก็จะเป็นกันอายุเยอะหน่อย 40 กว่าเนาะเขาก็จะมีดราม่าของเรื่องของเขาแบบเล็ก ๆ เหมือนกัน อันนี้ก็ไปลองหาอ่านกันนะครับ ซึ่งก็เลิศอยู่คุณกันนะแซบอยู่เป็นคนมีอายุที่แซบแซบจริง ๆ ส่วนฝุ่นกับปินนะครับผมทีเนี้ยมันก็จะมีดราม่าของแต่ละคนเนาะปินก็ไม่ได้มีดราม่าอะไรหรอกครับเขาเป็นนักร้องของเขาไปนั่นแหละ แต่ว่าฝุ่นที่มาทำงานอันเนี้ยก็เพราะว่าหลังจากพ่อแม่เสียใช่ไหมครับจริงๆแล้วฝุ่นมีน้องอยู่คนนึงคือเป็นน้องชาย แต่ว่าน้องชายตอนเนี้ยเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไป ไม่ได้สติอะครับเป็นเจ้าชายนิทราฝุ่นก็เลยต้องหาเงินเยอะมากเพื่อที่จะมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลน้อง ก็เลยมาทำอาชีพนี้นี่แหละ ก็เลยได้มาเจอกับปิน แต่ปรากฏว่าเหมือนอาการของน้องอะทรุดลง หมอเขาก็เรียกฝุ่นไปคุยอะครับว่ามันถึงเวลาของน้องแล้วนะนู่นนี่นั่นตอนนี้ก็ซึ้งอยู่นะน้ำตาไหลเหมือนกันครับ อ่านไปน้ำตาพรากของสารฝุ่นนะเราก็คือน้องชายของฝุ่นก็เสียชีวิตไปครับฝุ่นก็ไม่เหลือใครแล้ว กลับมาก็มาเจอปินใช่ไหมครับ ก็ร้องไห้กับปินบอกว่าอย่าทิ้งกันไปนะปินก็กอดปลอบก็บอกเออจะไม่ทิ้งหรอก ตอนนั้นคือปินก็มีเรื่องที่คุยกับผู้จัดการอยู่ว่าจะต่อสัญญากับฝุ่นดีไหมนะครับผมซึ่งก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่ายังไงดี เพราะว่าทางผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอย่าไปต่อสัญญาเลย ก็พอได้แล้ว ก็สัญญาก็มาจะครบแล้วก็ให้มันหมดสัญญาไป แต่ว่าปินก็คิดอยู่นะครับแล้วก็พอเห็นฝุ่นเจอฝุ่นสภาพเนี้ยปินก็เลยตัดสินใจได้ว่าปินนะจะไม่ต่อสัญญาแล้ว เพราะว่าปินนะไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างฝุ่นกับปินนะเป็นแบบนี้ คือเขาอยากจะพัฒนาไปดูแลฝุ่นได้ ก็จะเป็นอีกช็อตหนึ่งข้ามไปว่าปินก็มาบอกกับฝุ่นว่าจะไม่ต่อสัญญานะนู่นนี่นั่น ซึ่งระหว่างเรื่องเนี่ยก็จะมีแทรกเรื่องคุณกันกับบูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันนะอ่ะทีนี้มันก็จะไปถึงดราม่าหลักครับ อย่างที่รู้ว่าเป็นซุปตาที่ดังมากใช่ไหมครับ มันถึงบริษัทแล้วก็มันจะมีความปกปิดเป็นความลับไม่เคยมีรูปถ่ายฝุ่นกับปินเลย แต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นครับ ก็คือแม่ของปินเข้าโรงพยาบาล แล้วฝุ่นกับปินก็เลยไปเยี่ยมท่าน แล้วก็เป็นการเปิดตัวแหละ คือเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าฝุ่นเป็นแฟนกิ๊กกักกับปิน แต่แม่กับน้องของปินก็รู้ว่าเออฝุ่นคือคนที่ปินรักนะ ซึ่งแม่เขาก็โอเค ทีเนี้ยมันก็มีภาพหลุดว่าคนนี้เป็นใครอ่ะทำไมมาเดินอยู่ด้วยกันน้องชายก็ไม่ใช่นะ ซึ่งมันก็เป็นข่าวใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นกระแส ฝุ่นเห็นแบบนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดีแบบไม่ค่อยสบายใจกับกระแสพวกนี้เท่าไหร่ แล้วก็เป็นดราม่านั่นแหละครับทำให้สองคนเขาไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกันนะ แต่ว่าฝุ่นเหมือนแบบรับกระแสสังคมไม่ได้ก็เลยหายไปขอเฟดตัวออกมาปินอ่ะจริงๆ ถ้าเกิดว่าตามหาฝุ่นก็ตามหาได้ง่ายๆ แต่ว่าก็ไม่ตามหาครับเพราะว่าอยากจะให้เวลากับฝุ่นไปได้คิดกับตัวเองก็คือเสียใจแหละ เสร็จแล้วฝุ่นก็ออกมาแล้วเขาก็จะมีความเสียใจครับ มันก็จะเป็น moment ช่วง part หนึ่งที่แบบว่าเขาจะบรรยายถึงความเศร้าโศกของทั้งสองคนใดๆไป ผ่านไป 2 ปีเขาก็กลับมาเจอกันนะครับแล้วก็จบอย่าง happy ending คืออันเนี้ยก็ไปลองหาอ่านกันว่าเขาไปเจอกันได้ยังไง ปมมันเป็นยังไงมันหนักหนาขนาดไหน แต่ว่าสรุปแล้วทุกอย่างนะครับเนื้อเรื่องก็คือจบแบบ happy ending มากแล้วเรื่องนี้น่ารักมากนะ อย่างที่บอกว่าจริงๆเขาได้กันบ่อยมากนะแบบว่าโอ้ตั้งแต่ต้นเรื่องก็คือได้กัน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  แต่ไม่มี NC เลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะ NC แน่นๆเน้นๆนะครับเรื่องนี้ไม่แนะนำนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเก็บความละมุนละม่อมน่ารักใสๆมันจะแอบดราม่าเล็กๆ แบบเบาๆอ่ะจริงๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วตอนช่วงที่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ไม่ได้ดราม่าใหญ่โตนะ เพราะว่าทั้งสองคนก็คือเข้าใจเหตุผลของกันและกัน แต่ว่าอ่ะก็มันเป็นเหตุผลที่ไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกันก็เลยห่างกันสักพักก็แล้วกันนะครับผม เรื่องนี้อ่านแล้วแบบดีนะ ชอบมากมีแนวคิดให้ได้คิดบ้างเล็กๆ น้อยๆ ระหว่างทางนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกดีมากมีตอนพิเศษให้อ่าน4ตอนนะครับ ก็อยู่ในเล่มนี้ไปลองหาอ่านกันดูเนาะถ้าใครอยากจะอ่านกันครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะให้เรารีวิวหรือสปอยนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราจะพยายามหามาสปอยและรีวิวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนพวกเรานะครับ เรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะหรือจะกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ